สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันกับรายการเดินไปคุยไปอีกแล้วนะครับเดินไปคุยไปก็จะเป็นรายการที่ผมจะมาเล่นหมากรุกไทยทุก วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมาเจอกันนะ วันนี้ผมอยู่ในเว็บ playok นะไม่ได้เล่นใน thaichessduel ผมเจอกับฝ่ายตรงข้ามนี่แบบเขาเดินอะไรที่ที่ประหลาดมากคุณผู้ชมประหลาดสุดๆไปเลยครับนี่ใช้โคนนำขึ้นมาด้วยนะแล้วก็กินเบี้ยด้วยนะ แล้วก็เป็นม้าเทียมอีกต่างหาก อืม เป็นม้าเทียมที่แน่นมากซะด้วย <laughs> แน่นอย่างนี้เนี่ยจะตียังไงครับเนี่ยผมจะตีเขายังไงดีเนี่ย แทงเบี้ยไปก่อน ขยับเรือหลบอ่าโอเคแทงเบี้ยไปอีกตัว ขุนผมอยู่ในตาเดินที่อันตรายอันตรายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ผมว่าเราต้องใช้เรือเอามาเบรกเกมรบเขาไว้ก่อนเรือมาแบบ จะกินเบี้ยให้มันหลอนๆเล่นก่อน จากนั้นจากนั้นจากนั้นต้องหมุนโคนอ่ะแต่อาจแต่ตอนเนี้ยน่าจะต้องปรับขุนก่อนหรือว่าจะโยนเม็ดเข้าไปเลยโยนเม็ดแล้วม้าจับ แล้วก็กินสองนะครับเอางี้ไหมโยนเม็ดม้าจับกินสองแต่ผมว่ามันเป็นการที่ลงลงทุนมากเกินไปแต่หน้าเบี้ยเราสวยนะ หรือจะถอยขุนเอาชัวร์ถอยขุนเอาชัวร์เม็ดเขาจะขึ้นมาไม่ได้หรอกผมว่าโยนไปเลย โยนไปก่อนค่อยว่ากันใหม่ตรงนี้เราก็อาจจะ ต้องหลบแล้วแหละต้องหลบแล้วไม่หลบไม่หลบยังไงก็ต้องหลบแล้ว หลบเถอะ สู้ไม่ได้ก็ไปฮะ โอ้โห มาให้มันลุ้นๆกันมาให้มันแน่นๆไปเลยครับคุณผู้ชม ขุนขึ้นดีไหม หรือว่าต้องเดินม้าผมผมยังมองไม่เห็นจังหวะอื่นที่ผมสามารถเดินได้แต่อาจจะมี แบบว่าม้าจับจับเบี้ยอะไรเงี้ยน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจม้าจับเบี้ย แล้วก็แทงเบี้ยสูงน่าสนใจคือเล็งๆเมื่อกี้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เดินนะมาเพิ่งมาเดินตอนนี้นะ เอายังไงครับพี่เอายังไงเฮ้ยอย่างงี้นี่ก็โดนเลยดิกินไปก่อน ได้ยังไงครับเนี่ยเมื่อกี้นี่เขาต้องกินเรือผมก่อนแล้วเนี่ยอย่างนี้เราลุกละ ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป แทงโคนไปอีกครับโอ้โหบุกตีชุดใหญ่ไฟกระพริบรถกระหน่ำซัมเมอร์เซล ฟลุก บอกเลยว่าแต้มนี้ฟลุก ถือว่าฟลุกมากอะผมก็คิดว่าเขาจะกินแลกเรือนะไม่ใช่อย่างนั้นเขาห้าวมาห้าวจัด ทางนี้เดือดร้อนแล้วน่าจะเดือดร้อนแล้ว ถ้าเขา ไม่กินนะ ถ้าเขาอยู่เฉยๆผมจะกินโคนเขานะ อ้าว ถ้าอย่างนี้เขา เรากินม้าไปก่อน เอาเอาม้าทิ้งไปก่อน เอาง่ายๆนะ คือเราค่อยๆตัดสินใจ เอาม้าทิ้ง แล้วก็เอา เบี้ยกินโคนนะ คือเขาน่าจะต้องเอาเรือกินอะ แล้วเราก็กินเข้าไปพลั่วเข้าไปอย่างนี้ โคนตรงนี้หลุดอยู่ อาจจะต้องโยนอะไรไปสักตัวนึง โยนโคนไหม โยนโคนน่าสนใจนะ โยนโยนโคนทิ้งไปเลยเหรอ ไหนๆก็ขายแล้วก็ทิ้งบอมไปเลย คือถ้าเขากินเนี่ยเบี้ยตำแหน่งนี้ยังไงก็ตาย แต่ว่าเรือเราได้ยึดม้าก่อน คือเราได้เข้าถึงตัวเขาเร็วกว่า ตอนนี้เราเล่นแบบทุนนิยมแล้ว เรามีหมากมากกว่า มั้งมากกว่าหรือเปล่าวะ น่าจะมากกว่า มากกว่าโคนสู้เบี้ยนะ สบายสบาย ถ้าเขากินเราก็ใช้โคนกิน เผื่อเราเอาม้าตัดเราก็กิน เขาหงายมาก็ว่านไป เอ๊ะ หรือว่าเรากินม้าดีไหม เห็นแล้วมันหมั่นไส้ หน้าหมั่นไส้ กินม้าไปก่อนดีไหม ไม่ เราต้องเอาเบี้ยกินก่อน เบี้ยกินให้เขาแบบ ให้เขาหงายเบี้ย นี่ ต้อง ต้องทำงี้ก่อน จากนั้นก็หยิบเรือควบม้าไปเลยนะ เขาเอา เอาอะไรว่าเบี้ยหงายกินม้าแล้วเอาขุนกินจบ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ ก็คือเราก็ชนะขาดแต้มง่ายๆ นี่กินเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ จากนั้นก็น่าจะต้องเดินโคนมั้ง ผม ผมก็ยังไม่เห็นอะไรที่ประหลาดประหลาดที่สามารถเดินได้นะ เอาเบี้ยลุกก็ได้กินฟรีเนี่ย ลุกไปก่อนแล้ว อืม เบี้ยลุกก็ได้กินฟรีนี่หว่า เบี้ยลุกคือเขาถ้าเข้าม้าตัดเราก็ เราก็สบายแล้ว เราก็กำไรแล้ว ตีหัวเข้าบ้านนะครับ ม้าลุกไป ยังไงต่อครับ ยังไงต่อ พี่จะเดินอะไรครับ พี่จะเดินอะไร จะเดินขึ้นมาด้านบนไหม ถ้าเดินขึ้นมาด้านบนจริงนี่ เดินทิ่มเบี้ยได้ไหม เอ้ย ไม่ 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 work ไม่ work อย่าไปเดินเลย อย่าไปเดิน อ่า เขาถอยลงด้านล่างนะครับ เรา อาจจะพิจารณาเอาโคนเดินขึ้นไปดีไหม หรือว่าเราจะเอาม้าไล่เรือ เดินโคนเหรอ ผม ผมชอบเดินโคน ขอเดินโคนได้ไหม ขอเดินโคนแล้วกัน เอ้ย จะมาลุกฉันเหรอ ฝัน ตอนนี้ผมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นี่ ผู้เล่นโคนของผมไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ไปแล้ว ไปเรื่อยๆครับ ผมไปเรื่อยๆ ลุกอีกทีผมก็ไปแล้ว ไปนู่นนะ ขอบกระดานแล้ว อ้าว ฝั่งตรงข้าม ไปไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าจะทิ้งเกมอ่ะ เฮ้ย คุณอย่าเพิ่งทิ้งเกมดิ มาเล่นกันก่อน โอ้โห เออ เขาเล่น เขาเล่น เอาโอเคมา เอาเบี้ยกินแล้วกันเนาะ หรือเอาหมากินดี เอาเบี้ยกิน ลุกหัวไปแล้วทิ่มไปนู่นละโอ้โห ปิดก่อนเนาะผมว่าปิดก่อนดีกว่า ค่อยๆปิด จังหวะต่อไปเราหงายเบี้ยอ่าอันนี้ลุกสั่งสอนไปสักทีหนึ่งก่อนดูว่าเขาจะเดินไปที่ไหนให้ความร่วมมือหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ให้เราก็เดินอย่างเงี้ยทิ่มเบี้ยมาอีกตัวหนึ่งลุกสิครับ รออีหยัง มาลุกจนสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบายครับทุกคน
Can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark